เพิ่งมาถึง
ปรากฏว่าได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบาย ก็เลยวันนี้รีบมา
เดี๋ยว ไม่สบายเนี่ยบอกอาการหน่อยที่เขาโทรไปบอกอะ
ฮะ เห็นบอกว่า ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านลาดไปอย่างนั้น
ด้วยอาการ
อาการเหมือนอ่อนแรงไปอย่างนั้นแหละอ่อนแรง
เหรอ กล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนขาอ่อนแรง
แต่ทราบว่าแกมาแล้วนะ
ออกจากโรงพยาบาล
ทราบว่ากลับจากโรงพยาบาลแล้ว
ออกเมื่อไหร่
เห็นว่าวันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละ ไปไปไปเดี๋ยวไป
ปิดรถก่อน
สอบถาม
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ พ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ลินสวัสดีค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะ
ไหนเป็นยังไง นอนอยู่บ้านดีๆก็อยากจะเปลี่ยนไปนอนโรงพยาบาลหรือไง เอ้าเป็นอย่างนั้นไป
เป็นไงบ้างโรงพยาบาลบ้านลาดสบายไหม
เป็นไงอะแม่เป็นอะไร
โรงพยาบาลบ้านลาดดีอ่ะ
ดีอยู่
จ้ะ
ดีไหมล่ะดีใช่ไหมน่ะเห็นไหม
ดี ดีหมอเขาก็ดี
หมอดีด้วยหมอน่ารัก
แล้วตอนนี้เป็น
แล้วนี่แข็งแรงแล้วเหรอ
ออกมาเมื่อเช้านี่ก็แข็งแรง
อ๋อเพิ่งมาเมื่อเช้า
มันเป็นอาการยังไงอะแม่ตอนที่เป็น
มันเป็นมันอยู่เฉยๆมันก็ นั่นไปเฉยๆนี่
นั่นไปเฉยๆ
ตรงไหนไม่มีแรงขาหรือแขนหรือทั้งตัว
ทั้งตัว
โอ้ไม่มีแรงเลย
เป็นยังไงพ่อไง
ที่แรกนั่ง อยู่แค่นี่แค่เลี้ยงกัน3ตัวเลยอยู่พุ่น แม่ ไปหาหมอไปขั้นเป็นจังไสข่อยสิไปหยังข่อยบ่เป็นหยังพะนะ บ่เป็นแล้วเป็นนำเขานำเขานำเขาบ่ถอยพอก็ให้บัดเนี่ย
นำเข่าคืออะไรนำเข่าคืออะไร
เป็นแล้วเป็นบ่เศร้า
เป็นยังไงอะแม่
เป็นทวิตสวอยเป็นหันใจบ่ยิ้มแล้ว
มันหันใจ
อ๋อคือหายใจไม่ทั่วท้อง
อ๋อแต่แม่ก็ยังบอกว่าจะไปทำไม
อยากไปเด้
ไปหยังไปหยังพะนะพอบอกให้ไปกรุงเทพพุ่นเด้อ้าวเพชรแม่เป็นหยังเดียวเนี่ยมาทำไม ไปเห็นหยังอยู่พุ่น พอมาแล้วปัดโธ่แม่เป็นไรปะเนี่ยมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถปะนะไปถอยรถมา เทิงปวดฉี่เทิงปวดเนี่ยมา เขาว่าคนปวดฉี่เนี่ย มันเป็นหลายเติบเด้เนี่ยวะ เข้าไปห้องน้ำมาเนี่ยกินข้าวได้สองสามคำ
แล้วเป็นไงเนี่ยดีแล้วเหรอ
ดีหรอ
กินข้าวได้สองสามคำปวดเข้าห้องน้ำไปห้องน้ำ ล้มอยู่ห้องน้ำมาเนี่ยมาบ่ได้
นะล้มอีกเหรอ
บ่ล้มแต่ว่านั่ง
ไม่ล้มแต่หมดแรง
อยู่เทิงนั้นหมดแรง ไปหาหมอมาแต่ในห้องน้ำมาเนี่ยก็อีเพชร
ไหวไหมแม่นอนก็ได้นะ
นอนพักผ่อนอยู่
นั่งเนี่ย
เอ็น
เอนก็ได้นะ รู้สึกเมื่อยไหมนั่งเนี่ยดีไหม
ดี
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อากาศมันดี เราอยู่โรงพยาบาลก็อากาศดีแบบนี้แหละ
อากาศแบบนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ แอร์เขาก็มีเปิดให้พัดลมเขาก็มีเปิดให้
นั่งพิงหน่อยก็ได้มั้ง นั่งพิงหน่อย
ยังแม่นดีสักแม่อ๋อ
หายใจสะดวกเนาะตอนนี้เนาะ
เขากรุงเทพมันมีตั้งแต่เปิดแอร์ให้ หนาวที่ตายแล้วก็สะบั้นเนาะ
อยู่ใกล้โรงพยาบาลละก็ดีเนาะ
ดีไม่ไกลเท่าไรก็
เป็นอะไรก็ไปหาโรงพยาบาล
เอาบ่ไกลโรงพยาบาลน่ะ แต่ว่า
ก็ดีแล้วล่ะ
แต่ว่าเขาว่างยาดีอยู่
อืม
อืม
ยาเขาดี
เขาให้อะไรมั่ง
บ่เคยบ่ให้เลือดจักเทื่อเดิ
ให้
ครั้งนี้ให้
ไป
อืม
เลือด
นี่ให้เลือดสองปุกนี่นี่
น้ำเกลือกระปุกหนึ่งน้ำ
อืม
เลือดกับสองกระปุก
โอ้เลือดสองถุงเลยเหรอ
อืม
จ้า
อืม
นงผ่ามาท่านนอนหงายเลย
หัวใจ หัวใจอ่อนลูก
เนี่ย ปลาสินปลายังไปเลยบางมือนั้นมันทำไป
อื
ที่เพชรมาคุ้มเอาขึ้นรถ
ม
พอกันจับมายุ่มมาย่ำใส่ให้กันหามขึ้นรถ
อืม
หามขึ้นรถมาไปวันนี้เพชรปะ
เดินไม่ได้เลยใช่ไหมแม่ต้องหามขึ้นเลย
บ่ เดินไม่ได้
เดินบ่ได้เลยเอารถไป
อ๋อ
มีแรง
พุ่นแล้วจอดใส่ศูนย์พุ่น
เขาหามเขาโรงพยาบาลก็ยังมีท่านปืนอยู่
อืมแต่รู้สึกตัวตลอด
รู้สึกแต่ว่าติ้งไม่ได้
อ๋อขยับไม่ได้อืม
อืม เอ้ย อาการแปลกมากเลยมันเป็นอาการอะไรอะคะพี่กำภู
อื ม
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ต้องหมอว่าไงอ่ะ
หัวใจ
หัวใจเป็นไง
หัวใจอ่อน
หัวใจอ่อน
หายใจไม่ทัน
หัวใจเต้นอ่อน
อ๋อ
จ้า เต้นแรง
บ่มือนั้นก็แกที่เป็นนี่ เขาเผาไฟนั่นแปลงนั่นพูดอ่ะเขามาตั้ง
อ๋ออากาศแพ้
มันแพ้นั่น แพ้ควันไฟ
แพ้ควันไฟ
ไฟคนไฟ
แลไม่เห็นอะไรเริ่มมืดเลี้ยสามหลังนี่แลไม่เห็นเลย
เนี่ยบ้านสามหลังนี่บ่เห็นหยังเลยเนี่ยมันมาทางนี้พอดีเนี่ยเนาะ
โอ้
เนี่ยบ้านพี่แนงบ้านพี่เมงบ้านพี่ตุ๊กนี่บ้านเฮานี่พ่อก็นั่งเฮ็ด ของโยงซะนะมันควรมากก็ รับหูรับตาหันหลัง
นานไหมอ่ะพ่อ
2 ชั่วโมงเลย
นะ
โอ
โอ้ย
้ย
พ่อตั้งมือนั้นมา นอนกลางคืนก็ หันใจบ่ได้ว่านี่ครับเป็นเสียงข้อ
อืมน่าจะเป็นควันนี่แหละ
แหบ
มันควรไฟยังวะ
ค่ะ
ข้อแหบ
คือ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเขาเผาเนี่ยแม่ต้องเอารถออกไปเลยต้องพาขึ้นรถแล้วก็ออกไปเที่ยวสัก
อืมใช่ใช่ต้องหนีควัน
2-3 ชั่วโมงต้องหนีควันอย่าทนอยู่เนาะ
เขาเคยทำอย่างนั้นไงเขาเคยทำเนี่ยเขาขอใช้
เออเขาก็เคย
ใช่คือม
ที่สุด
ทำไงชาวับ้านไง
นเป็นฤดูการเพาะปลูกของเขาไงมันเป็นวิถี
ก็คือเป็นเรื่องของควันที่เผาฟาง
อืม
บ่เลื่อนหูเลื่อนตาไม่ได้แล้ว
เผาตอซัง
คือเผาเยอะมากจนมองไม่เห็นมันก็เลยขาดออกซิเจนเนาะ
อืม
บ้านสามหลังนี่ไม่เห็นหรอกเห็นแต่ควัน
แม่เนาะ มองไม่เห็นบ้านเลย
ไม่เห็นเลย
สงสัยจะแพ้นั่นแหละ
เออ
ไม่อะไรหรอกคงแพ้
แค่ควันนึงว่ะ
อืม
เดี๋ยวมันเพียงตาแดงเนี่ยเดี๋ยว
เออ แข็งแรงแล้ว
มันก้อนละ 10 บาทเป็นตัวนี้
เกิดมาไม่เคยได้ใส่เลือดสักที
อืม ก็ดีแล้วได้ให้เลือดก็ดีแล้ว
ฮะ
แต่มีแพงโรงพยาบาลเขา 3-4 พัน
มันไปซื้อมายังแพงแท้
ไม่แพงหรอกแม่
อื ม
มันไป
แค่นี้
พอบอก
โรงพยาบาล
เอง
มันก้อนละ 5 บาท
ศิริราชเป็นหมื่น
อื
อืม
ม
เอ้ย
แล้วกินข้าวอร่อยยัง
โอ้ยอยู่ลงก็กินอร่อยมาเนี่ยก็กินข้าวต้มคือเก่าเลย
เออ เออก็ไม่เป็นไรก็นอนบ้านมั่งไปนอนโรงพยาบาลมั่ง
เดี๋ยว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 
นะสลับ
บ่แล้วไปแล้ว
ลงโอ้ย
นะ
เนาะบ่จำเป็นบ่ไปหน่อย
โอ้ ก็เปลี่ยนที่นอนแน
อ่าเห็นไหมยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว
่ ตัว นอนบ้านแน่นอนโรงพยาบาลแน่ก็บ่เป็นหยังดอก
นอนขึ้นบ้านบ่ได้ก็กินนอนอยู่นี่
เออ
กินเลื่อนเลย
ไม่เอาตังค์กับพ่อไป
<laughs> โอเคอาการคุณแม่ทองนาคก็ปลอดภัยแล้วครับก็อย่างนี้แหละครับคนแก่เนาะผู้เฒ่ากัน หาหมอแน่อีหยังแน่เอ้าสู้กันไปครับ ชีวิตคนเฮาเนาะ
อืม
หายก็สบายใจแล้วล่ะเออ
ค่ะ
ตายก็
อ้าวฉลอง
ตายก็มีห่วงมี